ชาญยนต์อากาศอำนวยนะคะ เราอยู่คู่กับคนอากาศเนี่ยประมาณ 25 ปี
โอ้
25 ปี
25 ปี
25 ปี
ใช่ น่าจะเป็นเจเพศพอดี เราอยู่มายาวนานจริงๆนะคะ อยู่คู่กับคนอากาศอำนวยเนาะพี่น้องชาวอากาศอำนวย แล้วก็พนักงานที่อยู่ที่นี่ก็คือลูกหลานชาวอากาศอำนวยทั้งสิ้นนะคะ อยู่ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อย จนมีผัวละ
<laughs> บางคนมีลูกนะคะ
ลูกเรียนมหาลัยกันแล้วนะคะ แล้วแบบว่าคือเติบโตไปพร้อมกับชาญยนต์นะคะ
ค่ะ
อยู่คู่กันมายาวนานขนาดนั้นเลย แล้วก็แรกๆเลยสาขาเราอยู่ในเมือง โซนตรงนั้นอะคือความเป็นเมืองแออัดมากตอนนี้ เมืองมันเจริญขึ้นเติบโตขึ้นนะคะ ที่ที่เราเคยอยู่ที่ว่าแบบใหญ่มากๆละ ก็ไม่เพียงพอต่อการให้บริการลูกค้าเราก็เลยต้องหาโชว์รูมใหม่
ค่ะ
ซึ่งเป็นโชว์รูมที่2นะคะ
อ่า
ย้ายไปเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะคะก็คือโชว์รูมที่ไปทางสามแยกที่จะไปศรีสงครามนะคะก่อนถึงสามแยกอะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ค่ะค่ะ สงคราม อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ขับออกไปคือเจอ ตอนนั้น 5 ปีที่แล้วหรือ 6 ปีที่แล้วนี่แหละ ก็ย้ายแล้วก็ grand opening โดยจำได้ไหมคะศิลปินที่มาเปิดคือใคร
น้องวอยจำได้
ใครเอ่ย
ใครเอ่ยใครเอ่ย
บอกเลยว่าตอนนั้นปลื้มมากนะคะยังได้มาเกรียดอยู่เลยพี่มนต์แคนแก่นคูน
นี
ใช่ค่ะ
่
มนแคนแก่นคูนบอกเลยว่า ตอนนั้นก็เป็นศิลปินระดับแถวหน้านะ
ถูกต้อง
คือเอามา grand opening ให้อากาศอำนวยสาขาที่อยู่ตรงสามแยกไปศรีสงครามนะคะ
ค่ะ
บอกเลยว่ากรี๊ดสนั่นเมืองจริงๆนะคะ
เป็นขวัญใจมหาชนด้วย
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ว่าโชว์รูมใหญ่ละ ตอนจัดรู้สึกว่าใหญ่มากๆแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีลูกค้าจอดรถไม่ได้ แออัด ก็เลยรู้สึกแบบคับแคบไปหมด ทางผู้บริหารก็เลยไม่ได้ ต้องขยายขึ้นนะคะ
อ่า
เพื่อรองรับการบริการลูกค้า ถ้าจะรอก็ขอให้รอในพื้นที่ที่แบบสะดวกสบาย กว้างขวาง จอดรถได้ง่าย ๆนะคะแล้วก็มีพื้นที่พักคอย
ค่ะ
มีน้ำ มีเครื่องดื่ม มีชา มีกาแฟ มีแอร์เย็นๆไว้คอยบริการ ก็เลยทำให้เป็นที่มาของโชว์รูมที่ 3 ที่นี่ค่ะน้องอัน
โอ้โห
โอ้โห
นี่ไง
เนี่ย
นี่ไงนะคะ
บอกแล้ว
ใช่ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นโชว์รูมมอเตอร์ไซค์มาตรฐานโชว์รูมรถยนต์
จริง อันนี้ confirm อีกครั้งนะคะ โชว์รูมใหญ่มากนะคะขับผ่านตอนเห็นแบบแรกนึกว่าเป็นโชว์รูมรถยนต์ค่ะพี่นกขาโอ้โหที่ไหนได้เป็นโชว์รูมชานยนต์
ใหญ่จริงค่ะ ใช่
อากาศอำนวยของเรานี่เองนะคะ
ต้องบอกเลยว่า ยินดีกับพี่น้องชาวอำเภออากาศอำนวยด้วยแล้วก็เป็นเกียรติของเรามากๆที่แบบว่าลูกค้าให้แบบความไว้วางใจของเรานะคะตั้งแต่โชว์รูมของเราที่อยู่ในเมืองจนมาถึงโชว์รูมที่ใหญ่ตรงนี้นะคะก็เพื่อ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะในส่วนของลูกค้าเลยนะคะแล้วก็
ใช่ ใช่แล้ว
คำถามต่อไปน้องอันสงสัยมากๆเห็นกระแสหนาหูมากว่าเอ๊ะ
เชิญเลย
ลำไยไหทองคำนะคะจริงหรือไม่ที่ลำไยไหทองคำนะคะจะมาเยือนที่ชาญยนต์สาขาอากาศอำนวย
ไปเอามาจากไหน
แต่ก็อยากรู้จริงนะคะเพราะว่าบอกเลยว่าเห็นข่าวไหมงานเขาบอกว่าลำไยตอนนี้คือมีงาน3 ปีข้างหน้าแล้วตอนนี้คือรับงานไม่ได้แล้วนะคะบอกว่างานเต็มละ 3 ปีข้างหน้าน่ะอยากรู้ว่าชาญยนต์น่ะเอาพี่ลำไยมาจริงไหมแล้วไปได้คิวมาอย่างไรถ้าได้มาจริงๆนะคะอยากรู้จริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ก็อย่างที่รู้กันนะคะ คือลำไยเนี่ยเป็นศิลปินที่ต้องบอกเลยว่าอยู่แถวหน้าแล้วก็แถวบนถูกไหมคะ
ถูก ต้อง
top chart เลยก็ว่าได้ แล้วก็ตอนนี้คือเขาเรียกว่าอะไรระดับ
ใช่ค่ะ
go inter
ใช่ค่ะ
ไป on tour ต่างประเทศ บอกเลยว่าอันนี้คิวจองก็ไม่ได้แบบไม่ได้อยู่ดีๆปุบปับโทรหาฮัลโหลขอจองคิวลำไยไม่ได้นะจ๊ะ จองล่วงหน้าไว้เป็นปีๆเห็นไหมว่างานนี้ไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วเราเปิดโชว์รูมนะ เราวางแผนล่วงหน้าอยู่แล้วค่ะ ว่าเราจะหาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ลูกค้า โชว์รูมดีที่สุดแล้วก็ต้องศิลปินที่ดีที่สุดเช่นเดียวกันค่ะ
นี่
จริง
จริง
จริง เย่จริงแล้วนะจริงแล้วนะ
จริงจริงนะคะพี่ลำไยไหทองคำมาที่
จริงค่ะ
มาที่ชาญยนต์สาขา
ชาญยนต์อากาศอำนวยจริง
จริงอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นกระแสที่เรียกได้ว่าหนาหูน้องอันเข้าไปเจอแบบ
อ่าฮะ
สื่อต่างๆนะคะที่มีการลง
เห็นว่าลูกค้า inbox มาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีลูกค้า inbox มาว่าเอ๊ะชาญยนต์สาขาอากาศอำนวยเนี่ยขายบัตรพี่ลำไย150 บาทจริงเหรอคะ
เรื่องบัตร 150 น้องอันคะหยิบให้หน่อยหยิบให้หน่อย
เรื่องบัตรใช่ค่ะ อ่ะ
หนูเอาบัตรไปให้โชว์ใกล้ๆกล้องหน่อยค่ะ 2 แบบนะคะ
ได้ค่ะ
บัตร เข้างานนะคะ หรือบัตรคอนเสิร์ตเราเนี่ย
อ่ะ
บัตร grand opening เรามีทั้งหมด
เห็นไหมคะ
2 แบบนะคะ นี่ให้ดูมี 2แบบ
อ่ะ อันนี้มีสองแบบปึ๊บ เห็นไหม
นี่
อ่ะโอเค
มากลับมา
มา
บัตรมี2แบบ แล้วก็ที่น้องอันโชว์เมื่อกี้จะเห็นว่าไอ้บัตรจะเขียนว่ามูลค่า150 บาทนะคะ ในส่วนของบัตรลำไยไหทองคำแบบเต็มวงนะคะ เราจ้างมาแบบเต็มวงแดนเซอร์นักดนตรีอาจารย์นักดนตรีต่างๆแดนเซอร์หญิงแดนเซอร์ชายมาค่ะ ฉะนั้นเนี่ย150 บาทเนี่ยจริงๆไม่แพงแต่ก็ไม่ได้ว่าขายนะคะเราไม่ได้ขายนะคะ อันนี้คือเราให้เห็นว่าเวลาเราจ้างมาเนี่ยเราจะดูค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ แล้วก็ผลิตบัตรออกมา เพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะบัตรเนี่ยสำหรับรองรับคนที่มาชมเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ตีออกมาแล้วก็เฉลี่ยตกหัวละ150ซึ่งอันเนี้ยเราไม่ได้เก็บกับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นท่านไหนก็ช่าง ซื้อรถหรือไม่เคยซื้อรถที่ชาญยนต์สาขาอากาศอำนวย เราก็ไม่ได้ขายค่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างกังวลกลัวว่าจะมีมิจฉาชีพนะคะ ที่แบบได้บัตรเราแล้วเอาไปขายไป resale แล้วบวกราคา บอกตรงนี้เลยนะคะ เป็นข่าวโคมลอยทั้งสิ้นเราไม่ได้ขาย อยากได้บัตรของ grand opening นะคะ หรือว่าคอนเสิร์ตลำไยเนี่ยติดต่อได้ที่ชาญยนต์สาขาอากาศอำนวยได้เลยนะคะมาหาผู้จัดการแปลได้เลย บอกเลยว่าไม่เคยซื้อรถเราก็ให้บัตรค่ะ บัตรของลูกค้าที่มาชมจะเป็นบัตรลักษณะแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นบัตรสีแดงแบบนี้นะคะลำไยใส่ชุดสีขาวเนาะ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยก็คือเป็นลูกค้าทั่วไปไม่ซื้อรถไม่อะไรก็ได้ แต่ถามว่าคุณไม่มีบัตรมาดูได้ไหมดูได้ แต่ว่าไม่ได้ลุ้นโชคนะคะ
ค่ะ
อันเนี้ยคนที่ได้บัตรสิทธิ์ของคุณคือ 1. มีคูปองอาหารเครื่องดื่มให้ 2. มีในส่วนของบัตรลุ้นโชคค่ะ มาดูมาร่วมฉลองไปด้วยกัน ก็มาลุ้นโชคไปด้วยกันเลยนะคะ เรามีจับรางวัลให้ทุกชั่วโมง ดังนั้นคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้ และที่สำคัญนะ มีในส่วนของคูปองแลกซื้อไข่ไก่ค่ะ ฟองละ 2 บาทนี่ เราให้เฉพาะคนถือบัตรไม่มีบัตรก็มาได้ แต่ก็อยากให้ได้แบบสิ่งดีๆ กลับไปด้วยนะคะ
ใช
อันนี้แบบที่
่
1 แบบที่ 2 ซื้อรถค่ะ ใครที่ซื้อรถก็ต้องได้มากกว่าใช่ปะ
อ่าแน่นอน
มาซื้อรถมาจ่ายงวดหรือว่ามาใช้บริการนะคะ
ค่ะ
อันนี้ นี่ลูกค้าที่ซื้อรถคุณได้ลุ้นที่มากกว่าค่ะ เพราะว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นใหญ่ๆนะคะ ตู้เย็น เครื่องซักผ้าทีวี
ทีวีอ่า
เออ
ทองคำ
โอ้
โอ้
อันเนี้ยบอกเลยว่าคนซื้อรถก็ต้องได้แคมเปญที่ดีที่สุด ได้ค่ะไม่มีบัตรเข้างานได้ค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้ลุ้นโชคเฉยๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียสิทธิ์ บัตรยังมีนะคะ ติดต่อรับได้ที่ชาญยนต์สาขาอากาศอำนวย แล้วจริงๆ เรามีไป drop สาขาใกล้เคียงด้วยนะ อย่างเช่น วานอนคำตะกร้า เซกา นาวา และศรีสงครามค่ะ
อ่า
ใกล้ที่ไหนติดต่อรับที่นั่นได้เลยเนาะอยากให้ทุกคนที่มาเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นโชคไปด้วยกัน นี่นี่นี่สำหรับลูกค้าซื้อรถนะคะ จะได้บัตรแบบนี้ แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นของรางวัลชิ้นใหญ่ๆนะคะ อันเนี้ยมาซื้อก็จะได้อย่างน้อย 2 ใบบอกเลยนะคะ คุ้มมากๆเนาะก็ให้ได้สิทธิ์ในการลุ้นแบบฉ่ำๆกันไปเลย ให้ทั้งทีต้องให้มากกว่า
อ่า
เออนะคะ
มากกว่าเงื่อนไขที่ดีกว่า
ใช่ค่ะต้องดีที่สุดนะคะ
อ่า
อ่ะมีอีกไหมคะคำถามน้องอัน
มีอีกค่ะ อันนี้เป็น inbox จากลูกค้าของชาวอากาศอำนวยแล้วก็อำเภอใกล้เคียงเลยนะคะ
ย้ำใหม่อีกครั้งก่อน สรุปบัตร 150 บาท คือมูลค่าบัตรจริงๆ แต่ไม่ได้ขายชาญยนต์แจกฟรี
แจกฟรี
เย
เย้
อย่าลืมนะคะไม่มีบัตรก็สามารถเข้าร่วมได้นะคะแต่อยากให้ทุกท่านมีบัตรเพราะท่านจะได้รับสิทธิ์ลุ้นโชคนะคะแลกซื้อไข่ไก่ฟรีด้วย
ลุ้นโชค
ใช่แลกซื้อไข่ไก่ฟองละ2 บาทใช่ค่ะ
ฟองละ 2 บาท มีสิทธิ์ที่ดีกว่านะคะมีบัตร
ใช
มี่บัตรก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะคะ
อืม